โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เปิ้ลนะครับผมเป็นผู้ใช้ Zontes อีกหนึ่งคนนะครับผมพี่เปิ้ลตอนนี้ใช้ตัวไหนอยู่ครับ
ใช้ตัวดีครับ
แป๊บนึงได้ไหม
ดีจริงๆครับ
ดีใช่ไหมพี่
ดีมากครับ
ดี
รถครับ
อ่าพี่เปิ้ลคิดยังไงถึงเลือกออก Zontes ครับ
ชอบเพราะว่าทีแรกเลยอยากได้รถสปอร์ตกับตัวเรา
ครับ
พอเราตัวคนไม่สูงร้อยหกสิบห้าแต่อยากได้เครื่องใหญ่
ครับ อืม
นี่คือตรงสเปคเราที่สุดแล้ว
แล้วหลังจากขี่มาเป็นไงบ้าง
โอ้สบาย
สบายใช่ไหม
สบายเกิน
สบายเกิน <laughs> ทำไมถึงเลือกออกที่ allRIDE ครับ
allRIDE ก็คือหนึ่งคือคนขี่มอเตอร์ไซค์อะ
ครับ
บางครั้งมีงานมีการครอบครัวไง
อืม
allRIDE นี่เขามีการจัดทริป meeting meeting เจอกันหน้ากันไงคือเรามีเวลาว่างเราสามารถจะมากับเขาได้
ครับสุดท้ายนี้ครับมีอะไรอยากฝากคนที่กำลังตัดสินใจซื้อ Zontes อยู่ครับ
ก็โอเคเป็นรถที่ที่ดีนะคุณจะไปมองว่าเป็นรถจีนหรือรถอะไรรถคุณลองใช้ดูว่ารถมันโอเคคุณภาพดีมาก
ครับ
แล้วก็การบริการก็โอเคติดตามทุกอย่างแล้วก็ที่สำคัญคือเขาอยู่กันแบบฉันมิตรแบบครอบครัวกันนะ
ครับแล้วแล้วถ้าเกิดคนที่กำลังแบบว่าสนใจจะออก Zontes ล่ะครับ
allRIDE เลย
เฮ้ยนี่
ด่วนจีเลยมาได้เลยแล้วรถแน่นอนนะเพราะก่อนก่อนออกมาเนี่ยเขาจะตรวจสภาพให้เรียบร้อยเช็คกันแล้วเรียบร้อยทุกอย่างพร้อมและมีของแถมมีโปรด้วย
โอเค
ช่วงเนี้ย
<laughs> โอเคขอบคุณครับพี่เปิ้ลขอบคุณครับโอเคครับผมพี่แดงครับ
ครับผมครับผม
ครับผม
อ่าทำไมถึงเลือกออก Zontes ครับ
ตอนแรกเลยเพื่อนเป็นคนแนะนำ
อืม
น้องน้องไม่ใช่เพื่อนเรียกเพื่อนเรียกน้องแล้วกันก็รถมอไซค์รถมอไซค์เนี่ยน่าจะเล่นรุ่นนี้
ครับ
อ่าเพราะว่าซีซีก็โอเค
อืม ครับ
ก็เลยตัดสินใจลองไปลองขี่ดู
อืม
ก็โอเคเออชอบชอบเพราะ
ครับ แล้วที่
เพราะความนุ่มนวลชอบ
หลังจากที่ขี่มาเป็นไงบ้าง
ก็ก็รู้สึกว่าประทับใจนะอ่าหลายๆจุดเบรกดีนุ่มนวลดีเบาะนั่งโอ้สบาย
อืมอืม ครับ อืม
ยอมรับในจุดนั้น
ครับอืมอืม
แต่ตอนแรกก็มีความรู้สึกของจีนเนาะ
ครับใช่
มันก็เลยนิดหน่อยแต่พอลาได้ใช้มันมันไม่ใช่เดี๋ยวนี้จีนนำหน้าไปเยอะแล้ว
อืม แล้วทำไมถึงเลือกออกที่ allRIDE ล่ะครับ
ทำไมเลือกออกก็ พวกกันอีกแล้วแหละเขาเป็นคนแนะนำให้ไปฮะ
พวกแนะนำกันใช่ไหมโอเค
โดนป้ายยา จากน้าเปิ้ลนั่นแหละ
<laughs> ครับ ครับ
เปิ้ลแกป้ายยา
<laughs> สุดท้ายนี้ครับอยากจะฝากอะไรถึงคนที่กำลังตัดสินใจจะออกรถ Zontes อยู่บ้าง
มาเลยครับ คุณไม่ต้องไปจงจีนอะไรว่ามันไม่ดีมาเลย มาลองดูเลย
อืม
รับรอง
อืม
คุณจะประทับใจ
<laughs> โอเคครับ
คุณจะประทับใจเลยว่ามัน
ครับ
มันไม่ใช่จีนยุคเก่าแล้วมันจีนยุคใหม่
อืม ใช่ไหมผมผมขี่ผมยังอึ้งเลย
อ่า
ใช่โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อยู่กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะครับผมที่ขับ Zontes มาเหมือนกันนะครับผมพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อเอกครับ
พี่เอกนะครับพี่เอกครับทำไมถึงเลือกออก Zontes ครับ
เอ่ออย่างแรกก็ตอนแรกก็คือลังเลเพราะว่ามีเจ้าตลาดอยู่สองสองยี่ห้อใช่ไหมครับแล้ว
ครับ
Zontes เพิ่งเปิดตัวมาตอนนี้ก็ลังเลอยู่ว่า
อืม
เอ่อจะออกเจ้าตลาดดีหรือว่าจะออก Zontes ซึ่งเปิดตัวมาใหม่ดีแต่ด้วยเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็การคุ้มค่าอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
แล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะก็คือได้ได้ลองขี่ก่อนที่จะซื้อ ก็สรุปว่ามันมันมันน่าจะโอเคสำหรับตัวผมเองนะครับมันมันก็เลยน่าน่าจะใช่สำหรับตัวผมก็เลยออก Zontes ครับ
ครับ ครับผม อื ม ครับ แล้ว หลังจากที่ขี่มาใช้งานมาเนี่ยเป็นไงบ้าง
โอ้เยี่ยมเลยไม่มีตอนนี้ยังไม่พบที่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 มันเป็นปัญหา
อืม
สำหรับผมตัวผมนะอย่างอื่นก็ตอนนี้ก็ยังยังถือว่ายังตอบโจทย์เลยแหละเพราะว่ายังไม่มีปัญหาในเรื่องการใช้งานเพราะว่าตอนนี้ขับขับได้ประมาณสามสี่พันโลละก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรครับ
ครับ ครับ อืม โอ้ยเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ครับผมโอเคทำไมถึงเลือกออกที่ allRIDE ล่ะครับ
อ่าอย่างแรกเลยผมเจอใน Facebook
อ๋อ
แล้วก็ใกล้กับที่ทำงานแล้วก็มันก็ลงตัวในเรื่องของ
ครับ
การซ่อมบำรุงที่ใกล้บ้านอะไรเงี้ยครับก็เลยเลือกออกที่นี่ครับ
ครับ อืม พี่พี่ออกที่สาขาไหนนะครับ
รามคำแหงครับ
สาขารามคำแหงนะครับผม
<laughs>
โอเคครับผมสุดท้ายนี้ครับอยากจะฝากอะไรถึงคนที่กำลังตัดสินใจซื้ออ่า Zontes อยู่ครับ
ก็ก็อยากจะคือคือผมจะอวยไปก็ไร้ประโยชน์ให้มาลองขี่ก่อน
อืม
ให้มาลองขี่ลองด้วยตัวเองแล้วเราจะรู้คำตอบเองว่าใช่หรือไม่ใช่แค่นั้นเลยครับผม
ครับ ครับโอเค โอเคครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เมื่อกี้เราถามผู้ขี่ไปแล้วเดี๋ยวถามผู้ซ้อนบ้างว่าซ้อน Zontes เราเป็นไงบ้าง
โอ้โห แรงมากค่ะ
อืม
เหมือนได้ขับเองวิสัยทัศน์สุดแบบมองไกลชัดเจนค่ะ
ครับ อืมอืมครับผม
ค่ะ
แล้วเรื่องของการนั่งอะไรเป็นไงบ้างครับ
นั่งสบายค่ะ ยิ่งถ้ามีเอ่อกล่องข้างหลังนี่แบบพิงสบายเลย
ครับ ใช่ใช่ไหมยืนยัน
นี่เป็นเป็นหนึ่งในผู้ตัดสินใจในการซื้อคันนี้ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ <laughs> ไปลองด้วยกันค่ะ
ได้ได้ไปลองด้วยกันเลยใช่ไหมครับ
ตอนแรกก็คือไปลองด้วยกันแล้วเออรู้สึกว่ามันเออสบายมันสูงมันแบบดูแบบได้ไกลอะไรเงี้ยวิสัยทัศน์ดีก็เลย
อ๋อ ครับ อืม ครับ
ให้แฟนซื้อเลยค่ะ
อืม ยืนยันจากผู้ซ้อนนะครับผมขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
แล้วขอบคุณมีอะไรจะฝากให้กับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
ทีมแม่บ้านไหมครับ
ดีมากเลยค่ะยังไงลองมานั่งดูนะคะ <laughs> แล้วก็จะ feel เดียวกันค่ะ
ครับ
โอเค
ชอบค่ะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ